สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เก็บเห็ดผึ้งครั้งแรกค่ะ มาอยู่บ้านเมืองนี้ สิบกว่าปีนะคะ ก่อนที่จะไปรู้จักเห็ดผึ้งชนิดนี้น่ะ ไม่เคยเก็บเห็ดมาก่อนเลย พอรู้จักน้องคนไทยคนหนึ่ง เขาก็พาไปป่านี้แล้วบอกลักษณะของเห็ดที่กินได้ น้องเขาก็เดินไปในป่าด้วยแล้วก็บอกพี่นะ เห็ดแบบนี้นะ คือเห็ดที่กินได้ค่ะ ก็จำลักษณะดอกเห็ดเอาไว้ ป่านี้จะมีพี่คนไทยซึ่งเขาเคยมาเก็บเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ พอเขารู้จักน้องคนไทยคนนั้น เขาก็บอกต่อๆกันมา ลักษณะดอกเห็ดจะพอๆกับขนมผิงกรอบบ้านเรา จึงเรียกเห็ดผึ้งชนิดนี้ว่าเห็ดผึ้งขนมผิงค่ะ น้องเขาเล่าให้ฟังว่า ป่านี้เห็ดผึ้งจะเกิดเยอะมากๆเลย หิ้วถังที่เป็นสีขาวเหมือนถังสีบ้านเราค่ะ หิ้วถังเข้าไปสองถัง เขาก็ได้ออกมาจากป่าคนละสองถังคือเต็มถังเลยนะคะ เต็มถัง เต็มถังตอนเช้า พอตอนบ่ายไปเก็บอีก ก็ได้มาหิ้วไปสองถังสามถัง เต็มทุกครั้งเลยค่ะ พี่คนไทยเขาจะเก็บมาต้ม ต้มขายนะคะ ต้มแล้วก็เอาใส่ถุงซิปล็อกขาย พอเก็บมาตอนเช้า ต้มเสร็จเรียบร้อย พอตอนบ่ายเขาก็เข้าป่าไปเก็บอีก สังเกตว่าพื้นป่าจะมีใบไม้แห้งค่ะ หล่นอยู่เต็มเลย ตรงจุดไหนที่มีใบไม้แห้งอยู่หนาๆ ดอกเห็ดจะสวยมากค่ะ ขาเห็ดจะยาว ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ขาเห็ดยาวๆ อุ๊ย เก็บสนุกมากๆเลยเก็บสนุกจริงๆ แล้วก็ดูแต่เห็ดผึ้งขนมผิงนี่นะคะ เพราะน้องเขาเขาจะบอกลักษณะเฉพาะผึ้งขนมผิงก็เดินหาแต่เห็ดชนิดนี้ค่ะ พอวางตะกร้าไว้ตรงนี้ แล้วก็มองไปเจอเห็ดดอกนั้น เดินไปอีกก็เจออีกค่ะ พอเจอก็เก็บเต็มกำมือเลย แล้วก็เอามาวางไว้เป็นจุดๆเลยนะคะ หลายครั้งเลย เห็ดที่เอาวางไว้นะคะ ลืม พออีกสองวันกลับไปทำคลิปเก็บเห็ดในป่านี้อีก ก็มาเจอเห็ดที่เอาวางไว้ไงคะ นอกจากนั้นจะมีเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งเป็นดอกสีแดงๆ อุ๊ย อร่อยมากๆ เห็ดชนิดนั้นนะคะ เวลาเอามือไปโดนดอกเห็ดหรือขาเห็ดเนี่ย จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวๆ เป็นสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อร่อยมากๆเลย นี่คนละป่านะคะ พอต่อมาน้องเขาพาไปอีกป่าหนึ่งเป็นป่าที่ใหญ่มาก ป่านั้นเห็ดผึ้งขนมผิงจะมีน้อย แต่จะมีเห็ดนางรมเยอะมาก ส่วน ส่วนที่เป็นก้อนกลมๆนั้นเป็นเห็ดตะปุนะคะ เป็นชนิดเดียวกันกับเห็ดพับบอน แต่เป็นแบบดอกเล็กๆ ตอนนั้นยังไม่รู้จักเห็ดชนิดนี้ว่ากินได้ เอาไม้เขี่ยดู พอเขี่ยๆแล้วค่ะ นี่เป็นดอกแก่แล้วนะคะ สปอร์มันจะพุ่งขึ้นมา ดีนะ ไม่เข้าตา พอตอนหลังเนี่ยจะรู้ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้ คือเนื้อข้างในจะต้องเป็นสีขาว อุ๊ย เยอะมากๆค่ะ เยอะจริงๆ ลักษณะดอกเห็ดจะคล้ายๆจาวมะพร้าว มันจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นก้อนกลมๆนะคะ ส่วนอันแบบเนี้ยมันจะมีขา เหมือนจาวมะพร้าวเลยค่ะ ก็ไม่กล้าที่จะจับ ใช้มือ อ้อ ใช้ไม้เขี่ยนะคะ ไม่กล้าที่จะเอามือไปจับ เพราะว่ากลัวจะเป็นเห็ดพิษ แล้วในป่านี้จะมีเห็ดผึ้งชนิดอื่นๆอีก หลายอย่างเหมือนกันค่ะ เสียดายที่ว่าวิดีโอลบทิ้งไปซะแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ